นี่คือการบุลลี่จากปากนาราคือจะเป็นอย่างนี้ สภาพเนี่ยเหมือนคนไม่มีเงิน อย่าทะเยอทะยานปกป้องตัวรักใคร รักตัวเองก่อน ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นก่อนแล้วค่อยไปเป็นผู้นำ
ปกติผมก็ไม่ได้จะไปเถียงอะไรกับใครเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามองว่าการเถียงกับคน มันก็ไม่ค่อยสร้างสรรค์ แต่ว่ากรณีคุณนาราเนี่ย ผมอดไม่ได้จริงๆครับ คือสมมุติว่าผมได้มีโอกาสคุยกับเขานะครับมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ
เอาตรงๆว่า ไม่ได้สนใจในคำพูดของสลิ่มเลยเพราะรู้ว่าเขาแก่
คือ ถ้านับตามตรรกะของคุณนะครับแล้วก็เอาความแก่เป็นตัวตั้งเนี่ย หมายความว่าถ้าเป็นคำพูดของคุณพ่อคุณแม่คุณคุณก็ไม่ฟังใช่ไหมครับ เพราะผมก็คิดว่าเขาก็คงจะอายุไม่น้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่ฟัง มันก็จะทำให้ผมเข้าใจครับว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ อ๋อไม่ใช่เขาไม่สั่งสอนแต่ไม่ฟัง
แล้วก็ พิมพ์ไปตามคนอื่น
คือในส่วนของผมเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าผมไม่ได้ไปก๊อปใคร ก็ คือรู้สึกยังไงผมก็พิมพ์ไปตามนั้นนะครับ แล้วผมก็มั่นใจนะครับว่าหลายๆคนที่ รับกับเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้มีแต่สลิ่มนะครับไม่ได้มีแต่คนรักสถาบันนะครับ คือ สามนิ้วหลายๆคนก็รับไม่ได้ครับ
คนแก่เนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะได้สื่อแบบนี้เขาก็จะเชื่อแบบนั้นไป ทั้งๆนาราไม่ได้ว่านะอันนี้ คืออันนี้นาราขอบุลลี่เลยขออันนี้คือขอบุลลี่เลยนะ
โอเคครับไม่ได้ว่านะ แต่ขอบุลลี่เลยจ้า คุณอยากจะแสดงนิสัยที่หยั่งรากลึกของคุณแค่ไหนคุณก็ทำไปเลยนะครับเอาให้สาแก่ใจเลยครับ ถ้าคิดว่าดีก็ทำไปครับ
คนบางคนน่ะ เกิดมาจนตายก็ยังจน เพราะไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเพราะเชื่อในทางที่ผิด เกิดมาได้เงินเดือน300ตายก็ยังได้เงินเดือน300เพราะอยู่แค่ในกะลา เพราะไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย โดนเหยียดย่ำหรือโดนกดเหงอะไรบ้าง
นี่เราอยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่าครับมีที่ไหนเขาให้เงินเดือน300บาทครับ คุณไปสับสนกับค่าแรงขั้นต่ำ300บาทหรือเปล่าครับ อย่ามั่วดิ
แต่ทำไมคนที่ฉลาด เกิดมาจนเขายังรวยได้ เกิดมารวยแล้วเขายังรวยอีกได้เกิดมาไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเขายังมีอีกได้ เพราะเขามีความฉลาดไง
ที่ออกมาพูดแบบนี้คือฉลาดเหรอครับ จริงเหรอครับ อ่ะ ให้ลองคิดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ จากงานนี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณได้มาละ 30,000 แต่ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่า ลาซาด้า เขาเสียไปเท่าไหร่ คือเอเจนซี่เขาก็ยังฉลาดนะครับยังพอจะขอโทษ แต่ตัวคุณเนี่ย ในอนาคตเนี่ยใครเขาจะกล้าจ้างคุณครับ
แต่กับพวกสลิ่มอะ นายยังเห็นไปกินข้าวนั่งนอนข้างทางยังอะไรอยู่เลยตัวยังทำมาหากินไม่ได้เลยถึงอยากจะบอกไง
ที่คุณว่ามาเนี่ย เผอิญมันไปกระทบหลายฝ่ายนะครับ รวมทั้งม็อบทะลุฟ้าด้วยครับ
เกิดมาจนตายก็ยังจนเพราะไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องทำอะไรที่มันถูกต้อง
คือขอโทษนะครับ เรื่องของความจนรวยกับความถูกผิดเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับแยกให้ออกด้วยนะครับ และที่พูดย้ำๆถึงความจนเนี่ย คุณมีปมอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมถึงชอบตีค่าความเป็นคนของคนอื่นด้วยฐานะจังเลยครับ
แล้วก็เห็นด่าแบบแอคเคาท์ปลอมไม่ได้ใช้รูปจริงไม่ได้อะไรก็คงกลัว มันอยู่ในใจ ของตัวเองเท่านั้น เข้าใจไหมคะ
เหมือนคุณใช่ไหมครับ ที่รู้อยู่กับใจดี ว่าทำไปด้วยเจตนาอะไร คือ คนไทยเขาก็ไม่ได้โง่กันนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็มองเจตนาของคุณออกครับ
แล้วก็ขออนุญาตบุลลี่เลยนะคะขออนุญาตบุลลี่เลยนะ สำหรับสลิ่มบางคนเนี่ยอันนี้บุลลี่นี่คือการบุลลี่จากปากนาราคือจะเป็นอย่างนี้ สภาพเนี่ยเหมือนคนไม่มีเงิน อย่าทะเยอทะยาปกป้องตัวรักใคร รักตัวเองก่อนทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นก่อนแล้วค่อยไปเป็นผู้นำ
เหมือนคุณนารากำลังจะสื่อเลยนะครับว่าคนจนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปปกป้องใคร อันนี้เป็นประชาธิปไตยสำนักนาราใช่ไหมครับ
อยากเป็นสลิ่มชั้นที่แบบเป็นผู้นำโอเคไม่ว่าแต่ตัวเองจนจะตายอยู่แล้วอะไม่มีอยู่แล้วอะ จนจะตายอยู่แล้วอะ ค่อยมานั่งปกป้อง คนอื่น
แล้วคนพวกนั้นเขาเคยไปขอข้าวคุณทานไหมครับ คุณมีสิทธิ์อะไรไปตัดสินว่าชีวิตเขาดีหรือไม่ดี
สภาพเสื้อผ้าที่ใส่อะ เสื้อสีอะไรอะ นั่งชูรูปชูอะไรอะ ทำให้ตัวเองดีก่อน นะอันนี้คือเหยียดแล้วก็บุลลี่ของจริงเลยแล้วค่อยที่ มาปกป้องหรือสอนใครหรือด่าใคร
งงกับตรรกะเขานิดนึงครับต้องใส่เสื้อผ้าดีๆเท่านั้นใช่ไหมครับถึงจะมีสิทธิ์แสดงออกถึงความคิดเห็นถึงจะมีสิทธิ์มีเสียง พระพุทธเจ้ากับพระเยซูคงได้แต่ส่ายหัวครับสุดยอดครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนาราขอพูดเลยนะ ถ้าจะบุลลี่เนี่ย เราจะมองหัวจรดเท้า แล้วก็พูดว่า สลิ่ม สเลอ ไม่รู้ จนตอก อุบาท สารแหน่ เนี่ยคือบุลลี่ของจริงจากปากนารา
ผมเข้าใจแล้วครับก็อย่างที่บอกคงพ่อแม่คุณก็คงจะสั่งสอนแล้วครับ แต่ เนื่องจากเขาอายุมากแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไม่ฟังเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อยากจะชี้ให้คนรุ่นใหม่และก็เพื่อนๆทั้งหลายได้ดูกันนะครับว่า เพียงเพราะคนคนหนึ่งห้อยโหนคำว่าประชาธิปไตย มันยังไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นมีความเป็นประชาธิปไตยอยู่ในหัวใจของเขานะครับ ถ้าคุณฟังมาโดยละเอียดคุณก็คงจะเห็นแล้วครับว่า อะไรเป็นอะไร